เราความฝัน งวดนี้นะครับ ตาจัน ตาซีใหญ่มี พวกนี้ครับเนี่ยปล่อยไปแต่พวกนี้
อื
เลข
อืม
ม
นี้เก็บไว้
ตัวที่
สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศาลหลักกิโลนะคะตาจันนะคะตาเซยายมีนะคะนี่ เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหลักกิโลนะคะหลักกิโลเฮียนเนาะ ด้านหน้าก็จะมี27นะคะ2079นะคะ ด้านนี้ก็จะมี สนมนะคะ18รัตนบุรี27นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเนาะ หลักกิโล ศรีขอรภูมินะคะ16แล้วก็สุรินทร์50นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่เลยนะคะทุกท่านเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตามตัวเลขนะคะงวดวันที่1กันยายน2567เนาะให้กับ ผู้ชมนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะได้รับชมกันนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะมีตัวไหนบ้างนะคะเนาะ
อ่ะตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ยาแล้วก็อาจารย์ป้อมเนาะ
ตอนนี้เราก็ ค่ะ
ซึ่งได้ข่าวว่างวดที่แล้วเนี่ย มีเลขที่อาจารย์ยาเขียนไว้แต่ว่าไม่ได้ปล่อยไปเนาะ
ไม่ได้ปล่อยไป
อื
เป็น
เก็บไว้
ม
ชุดไหนครับ ตัวไหนครับ
เก็บไว้นี่แหละครับเลขเก็บไว้ ปล่อยไปแต่พวกนี้ครับนี่ปล่อยไปแต่พวกนี้
อื
เลขนี้
อืม
ม
เก็บไว้
ตัวที่วงไว้นี่เนาะ
อืม
ครับเก็บไว้
โอ้ นี่ถ้าปล่อยไปก็เต็มเต็ม
เต็ม
อืม
ไม่เป็นไร
แต่ใครมาอยู่นี่ ผมไม่เอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออกไป
อ๋อแต่
ใครอยากได้ให้ใครเอาตัวนี้
อืม
ถ้าคนที่มา
ไปซื้อ
อ๋อ
ที่นี่จะได้ตัวนี้ไปด้วย
ครับ ครับไปด้วย
อ๋ออันนี้ตัวนี้เป็นเลขอะไรครับตัวนี้
อันนี้เลขฝันชุดก่อนเลยนี่
อืม
076
076
พอจะเล่าความฝันให้ฟังได้ไหมครับว่าได้มายังไงตัวนี้
อืม
อันนี้ความฝันตัวนี้ ความฝันตัวนี้ ฝันอยู่ที่บ้านเกิด มันเกิดอยู่นู่น
อืม
อืม
พ่อบอกว่าซื้อเลขตัวนี้หน้าโต๊ะไงว่าซื้อ
076
076
อืม
ผมก็ชอบเลขครั้งแรก
ครับ
วันนี้เลขมันทุกสำนักมามันดังเกิน
อ๋อ
และผมมาทุ่มเอาตัวนี้มาก
ครับ
อืม
มาสุดท้ายวิวไปเลย
อ๋อ
ปล่อยทิ้งตัวนั้น
ตัวนี้มันดังก็เลยทิ้งเลขฝัน
โอ้ยเสียดาย ครับ ครับ
สุดท้ายมันเข้าเลขฝัน
เขาเรียกฝัน
อ๋อ
ครับ
แล้วงวดนี้1 กันยายนนี้ฝันได้ยังครับ
ฝันแล้วฝันแล้ว
เอาสักหน่อย
อืม
ครับฝันแล้ว
อ่ะ
มา
เอาแบบ
ครับ
เอาตัวที่ว่าไม่ต้องล็อกไว้นะไม่ต้อง
ไม่ต้องล็อกไว้ปล่อยหมดเลยงวดนี้
ปล่อยหมดเปลือก
ปล่อยหมดเลยรอบนี้ ไปเดี๋ยวให้อาจารย์ยาเนาะ เล่าความฝันให้ฟังซึ่งอาจารย์ยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ฝันแม่นเนาะซึ่ง
ครับ
ใช่
ครับ
ดูแล ที่บริเวณศาลหลักกิโลอยู่นะครับ ก็งวดที่แล้วนั่นแหละฝันดีมาแต่ว่า ไม่ได้ปล่อยออกสื่อไปเนาะ
อือฮึ
ครับ
แค่ปล่อยให้คนที่เดินทางมาที่หลักกิโล ครับนะเดี๋ยวให้อาจารย์ยาเล่าความฝันให้ฟังกันนิดนึง
เป็น มาเลย
นี่ครับเดี๋ยว เล่าความฝัน งวดนี้นะครับ ตาจัน ตาซียายมี ครั้งแรกแกว่าจะไม่ให้หรอกจะมีคนมาช่วยแล้ว
อืม
ครับ พอดีบังเอิญ ตื่นขึ้นมา อยู่2 วันตื่นขึ้นมาอยู่2 วัน ได้ยินข่าว ว่า น้องแต้วจะมาปล่อยเลขอยู่นี้
ค่ะ
อ๋อ
จริง
ครับ
อืม
ๆนึกว่าฝันเล่นๆฝันเป็นจริง น้องแต้วจะมาช่วยจริงๆปู่ดมจะมาด้วยหรืออะไรไม่รู้ผม
อ๋อ
ยังไม่ได้ รู้ข่าวมาก
ครับ
ครับได้ยินข่าวว่าน้องแต้วจะมาวันนี้
ก่อนที่รู้ข่าวว่าน้องแต้วจะมาเนี่ยคือฝันก่อน
ครับ ฝันก่อนแล้วครับ
อ๋อ ฝันว่ามีคนจะมาช่วยเนาะ
มีคนมาช่วย แล้วก็ ว่า ตายายว่า คนมาช่วยแล้วแต่ผมทำยังไงผมจะได้เลขกับตายาย
ครับ
ได้หวย เอ๊ะจะมีคน มาช่วยแล้ว ไม่ต้องเอาหรอกว่าเอ๊ะเอาขอไม่ได้เหรอ ผมว่าขอไม่ได้แล้ว ถ้านั้นเดี๋ยวให้คนละตัวแกว่า
อ๋อ
ให้คนละตัว แล้วแกก็บอกว่า เดี๋ยว ก็ว่า อันนั้นก่อนเนาะ เลข ของตาซีตายายมีให้ก่อนเขาเลยยาย
ครับผม
อืม
มีก็ให้031
อ๋อ
031
ครับ
คือให้คนละตัวกัน
คนละตัว031 ตาจันให้061
อืม อื
อื
ม
ม
ตาเซให้ นี่ตาเซ ให้713
อืม
อ๋อ
กันด้วยเด้อเพิ่นว่ากัน
ครับ
11ตาเซให้กัน11
แต่ว่าทั้งสามตัวเนี่ยรู้สึกว่าจะมีหนึ่งเหมือนกันเนาะ
อืม
ครับ1เหมือนกัน
อืม
ครับโอเค อันนี้เลข152นี้ เพราะผมปล่อยไปแล้วเลขนี้ปล่อยไปแล้ว
ครับ
แล้ววันพระพอดีเนาะวันพระตอนเย็นวันพระมา ผมนอน ครั้งแรกผมขึ้นไปขอกระสาร
ครับ
แล้ว วันนี้ ผมก็นอนมาผมก็ดูเนาะดูความเรียบร้อย อะไรศาล อะไรในศาลผมก็ดูหมดแล้ว อะไรยังอยู่
ครับ
ดูหมด แต่บังเอิญตื่นตอนเช้ามาว่าจะทำความสะอาดกวาดแถวนี้ เจอแบงรอยของตาเซ
อืม
มาอยู่ข้างล่างศาล
โอ
อืม
ผมเห้ลือเชื่อตรงนี้แหละ
ครับ
ทำไมถึงอยู่แบบนั้นได้
ครับ
ลมก็ไม่มีทำไมถึงกันนะ วันพระได้นะผมนอนตื่นวันพระนอนตื่นมา
อืม
เห็นแบงรอยอยู่ใต้ศาล
ครับ
ว่าเอ๊ะใครเอาแบงรอยไว้ตรงนี้ เก็บมาดูแล้วแบงของตาเซ
อืม
ของตาเซมันจะมี0668152
อ๋อ
อ๋อก็เลยที่มาของ152
ครับ ครับ 152
อืม
อ๋อคือบังเอิญเลขแบงค์ร้อยมันไปตรงกับเลขในฝัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผมเอาเลขตัวนี้ออกเลย
อ๋
152ตรงกับแบงค์
เอาหางแบงรอยออก
อ
หางแบงค์ร้อยเนาะ
ครับ
อืม
152
เนี่ยเนาะเผื่อใครอยากจะ
ครับนี่
ชอบนะครับผม ความฝันของอาจารย์ยา
ครับ
ครับ
นี่
ครับ นี่หางแบงร้อยครับนี่หางแบงร้อย
152นี่หางแบงค์ร้อย
ครับ
อ๋อแต่ก็ยังมีหนึ่งอยู่
ครับมีหนึ่งอยู่
อืมหนึ่ง
พูดง่ายๆว่าสังเกตดูของตาเซ ยายมีตาจันเนี่ยจะมีหนึ่งหมดเลยนะ
ครับหนึ่งหมดเลย
หนึ่งจะมาอยู่
อืมใช่ หนึ่งหมดเลย
เออคล้ายๆว่าหนึ่งมาแรงอันนี้ก็เป็นเลข
ครับหนึ่งหมดเลย
หางเบ้งร้อยเนาะ
ครับหาง
ใช่
เบ้งร้อยที่อยู่ใต้ศาลตาเซ
แบงร้อย ครับ
ก็ 152ก็ยังมีหนึ่งเหมือนกัน
อืม
หนึ่งเหมือนกัน
นะ
อันนี้ตัวกันขนาดตัวกันยังมีหนึ่งหนึ่งเลย
หนึ่งหนึ่ง
อื
ครับ
ม แล้วตัวไหนที่อาจารย์ยาชอบมากที่สุดครับ
มากที่สุด
ให้ FC
มันมีสอง
สักชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
ครับตัวที่ชอบที่สุดเลย
ชอบที่สุดโอ้
โอ้ไปแล้ว
โหตก
<laughs>
นี่ชอบที่สุดผมชอบตัวนี้แหละ
อื
อื
ผม
ม
ม
ยอมตัวนี้ ทำไมถึงแบงร้อยมันตกอยู่ใต้ศาลได้
ครับ
อืม
ขนาดตอนเย็นไม่เห็น
อืมหนึ่ง
ขนาดผมพับไว้ ในผ้าขาวในบ่าเนี่ยบ่า
ครับ
ตาซี อย่างดี ทำไมมันมาอยู่บังเอิญมาอยู่ใต้ศาลได้
ลมอะไรก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีผมเหลือเชื่อตรงนี้แหละ
ครับ
ถ้าลมมันก็ไปทางอื่นทำไมมันอยู่ใต้ศาล
ใช่ อืม
นั่นแหละผมเหลือเชื่อตรงนี้แหละ
อ่ะก็
152นี่
ลองดูเนาะงวดวันที่1 กันยา67นะครับก็เป็น
ครับ ครับ
ความฝันของอาจารย์ยาแล้วก็เลข
ครับ
หาง แบงค์ร้อยเนาะ
แบงค์ร้อย
ทางแบงร้อย
ธนบัตรแบงค์ร้อยที่อยู่ใต้ศาลนะครับ
อ่ะ ใช่
ครับ
ก็ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปเสี่ยงกันดู
จริง
สนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ครับ
รัฐบาลไทยเนาะ
ครับ
นะครับ ก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ย
เนาะ
อาจารย์ยาก็ฝันแม่นอยู่ แต่ว่านั่นแหละอาจจะไม่ได้ปล่อยออกสื่อไป แต่ว่าสำหรับคนที่มาที่นี่ก็จะได้เลขชุดนั้นไปด้วย
ได้ ครับ
ก็น่าจะมีคนถูกกันด้วยเช่นกันเนาะ
ค่ะโอเค
ยังไงก็ 1 กันยายน 2567 เนาะก็ขอให้คนที่รับชมคลิปนี้โชคดีนะครับผมมีโชคลาภกันทุกคนเนาะ
เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ